สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวิทยาศาสตร์นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะเรื่องสัตว์รอบตัว อ่าสัปดาห์ก่อนนะคะนักเรียนรู้จัก อวัยวะภายนอกของสัตว์กันไปแล้วนะคะ อ่าเรามาทบทวนกันอวัยวะภายนอกของสัตว์นะคะจะมีขา ตา หู จมูก ปาก ขาและเท้าใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ อวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่กันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะในเรื่องนี้นะคะ หนึ่ง อธิบาย ลักษณะที่ใช้ในการเคลื่อนที่และลักษณะการเคลื่อนที่ ของสัตว์ต่างๆได้ สอง ระบุประเภทของสัตว์โดยใช้การเคลื่อนที่เป็นเกณฑ์ได้นะคะ อวัยวะนะคะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ สัตว์ในท้องถิ่นของเรานะคะมีหลากหลายชนิดนะคะแต่ละชนิดมีโครงสร้างหรือส่วนต่างๆที่มีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกันนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะมีสัตว์นานาชนิด มาให้นักเรียนดูและศึกษากันนะคะ อ่า จะเป็นช้างกับม้านะคะ ช้างและม้านะคะมีขาสี่ขาสำหรับใช้ในการเคลื่อนที่นะคะก็คือเดินและก็ วิ่งนะคะ ส่วนแมวแมวมีสี่ขาเหมือนกัน อ่าหมาหรือว่าสุนัขก็มีสี่ขาเหมือนกันนะคะก็จะอยู่ในประเภทเดียวกันกับช้างกับม้านะคะเป็นสัตว์ที่มีสี่ขาใช้ขาในการเคลื่อนที่โดยการเดินและวิ่งนะคะ อ่ามาดูเป็ดนะคะเป็ดไก่นะคะ มีขาสองขานะคะใช้สำหรับการเคลื่อนที่นะคะในการเดินเหมือนกันนะคะ แต่เป็ดมันจะมีปีกด้วยนะคะแต่เขาไม่ได้จัดเป็ด ไปอยู่ในประเภทการเคลื่อนที่ในการบินนะคะอ่าเป็ดไก่จะ อยู่ในกลุ่มการใช้ขาในการเคลื่อนที่ในการเดินนะคะ ต่อมานกอ่านก จะอยู่ในกลุ่มการใช้ปีกนะคะสำหรับในการเคลื่อนที่ในการเคลื่อนที่ของนกเรียกว่าบินนะคะ ปลา อ่า ปลาเป็นสัตว์น้ำนะคะ ปลาจะมีครีบเป็นแผ่นนะคะ ใช้ในการเคลื่อนที่เรียกว่าการว่ายน้ำนะคะ อ่า ต่อมาเต่านะคะ เต่าก็มีขาสี่ขา อ่า เป็น เขาจะใช้ขาสำหรับในการเคลื่อนที่ อ่า เต่านะคะจะเดินช้าๆนะคะ ที่เรียกว่าคลานนะคะ เขาจะไม่เรียกเต่าว่าเดินนะคะ จะใช้คำว่าคลานนะคะ ในการเคลื่อนที่ของเต่านะคะ อ่า มาดูกบนะคะ กบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ มีขาสี่ขาเหมือนกัน อ่า เขาจะใช้ขาสำหรับใช้ในการเคลื่อนที่ อ่า เรียกว่ากระโดดนะคะ อ่า งูนะคะ อ่า งูนักเรียนสังเกตไหม มันจะไม่มีขานะคะ อ่า มันจะใช้กล้ามเนื้อนะคะของลำตัวนะคะ ในการเคลื่อนไหวนะคะ หรือว่าในการเคลื่อนที่นะคะ ที่เรียกว่าการเลื้อยนะคะ อ่า เราสามารถจำแนกประเภทสัตว์ตามอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ได้ดังนี้นะคะ อ่า นักเรียนดูนะคะ อ่า ดูอันแรกนะคะ ขานะคะ อ่า ใช้ในการเดินวิ่ง เดิน วิ่ง กระโดด คลานนะคะ จะเป็นสัตว์นะคะ จำพวกสุนัข ช้าง ม้า อ่า สุนัข ช้าง ม้า แมวนะคะ อยู่ในจำพวกนี้นะคะ ที่ใช้ขาในการเดินวิ่งนะคะ เต่าจะใช้ขาในการคลานนะคะ กบจะใช้ขาในการกระโดดนะคะ อ่า มาดูฝั่งนี้จะเป็นการใช้ปีกในการบิน อ่า ใช้ปีกในการบินมีอะไรบ้างล่ะ มีนก มีผึ้ง มีผีเสื้อนะคะ ต่อมา อ่า ใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อยก็จะมีอยู่ชนิดเดียวก็คือ งู ส่วนใช้ครีบนะคะ ส่วนใช้ครีบนะคะ ใช้ในการว่ายน้ำก็จะมีปลานะคะ เราสามารถแบ่งประเภทสัตว์ตามอวัยวะในการเคลื่อนที่ได้สี่ชนิดนะคะ ก็คือ หนึ่งขา สองปีก สามกล้ามเนื้อ หนึ่งขา สองปีก สามกล้ามเนื้อ สี่ครีบนะคะ อ่าสัตว์แต่ละชนิดมีส่วนต่างๆที่มีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมในการดำรงชีวิต เช่นปลา มีครีบสำหรับว่ายน้ำอ่านักเรียนดูปลานะคะ แมวเอามาดูที่แมว แมวมีสี่ขาและมีเท้าสำหรับในการเคลื่อนที่ในการเดิน ในการวิ่ง งูใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่โดยการเลื้อย ส่วนผีเสื้อนะคะอ่าเขาจะมีปีกสำหรับใช้ในการเคลื่อนที่ในการบินนะคะ เหมือนกับนกนะคะอ่าคุณครูมีคำถามชวนคิดนะคะ ผีเสื้อใช้อวัยวะใดในการเคลื่อนที่อ่ะปีกค่ะเด็กๆ ปีกใช้ในการเคลื่อนที่ที่เรียกว่าบินนะคะสัตว์ชนิดใดเคลื่อนที่โดยใช้ขาในการเคลื่อนที่ช้าๆ ที่เรียกว่าคลานคะเด็กๆอ่ามันคือเจ้าเต่านั่นเองนะคะสรุปนะคะ การจัดจำแนกสัตว์โดยใช้การเคลื่อนที่ของสัตว์เป็นเกณฑ์นะคะ ดังนี้นะคะ สัตว์ที่ใช้ขาเคลื่อนที่ เช่น แมว เต่า กบ ม้า ช้าง สุนัข นะคะ สัตว์ที่ใช้ปีกบิน เช่น นก ผีเสื้อ ผึ้ง นะคะ สัตว์ที่ใช้ครีบว่ายน้ำ เช่น ปลา และสัตว์ที่ใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่ เช่น งูค่ะแบบฝึกหัดนะคะ วิทยาศาสตร์นะคะ หน้าที่ ห้าสิบสาม นะคะ ให้นักเรียนลากต่อจุดตามหมายเลข หนึ่งถึงเก้าสิบเอ็ด นะคะ พร้อมระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ และระบุภาพที่ได้คือสัตว์ชนิดใดนะคะ ต่อมาหน้า ห้าสิบห้า นะคะ โยงเส้นความสัมพันธ์กันนะคะของอวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ ชนิดของสัตว์นะคะ และลักษณะการเคลื่อนที่ของสัตว์ให้ถูกต้องนะคะในวงกลมช่องแรกนะคะ จะเป็นอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ คำที่หนึ่งอ่านว่าปออีกอปีก คำที่สองขออาขา คำที่สามคอรออีบอครีบ คำที่สี่ กล้ามเนื้อกอลออามอกลามไม้โทกล้ามนอเอือเนื้อไม้โท เนื้อ ช่องที่สองคือชนิดของสัตว์นะคะ สัตว์ตัวที่หนึ่งก็คืองู ปลา ผีเสื้อ และแมวนะคะ ช่องที่สามคือลักษณะของการเคลื่อนที่นะคะ หนึ่งว่ายน้ำวออายอวายไม้เอกว่ายนออำนำไม้โทน้ำ คำที่สองบออินอบินคำที่สามลอเอือยอเลื่อยไม้โทเลื้อย คำที่สี่เดินวิ่งดอเออนอเดิน วออีอวิ่งไม้เอกวิ่ง ให้นักเรียนโยงเส้นภาพให้มันสัมพันธ์กันนะคะทั้งสามนะคะลักษณะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ จะต้องสัมพันธ์กับชนิดของสัตว์ ชนิดของสัตว์ก็จะต้องไปสัมพันธ์กับลักษณะการเคลื่อนที่นะคะ ไม่ยากนะคะ อ่าแล้วส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้นะคะ เรา ก็ จบวิชาวิทยาศาสตร์ใน เรื่อง อวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ของสัตว์และลักษณะการเคลื่อนที่นะคะ สวัสดีค่ะ